เราคุยกันตลอดนะคะว่าสิ่งที่เราควรรู้ก่อนจะเริ่มเข้าสู่คำว่ารวยเนี่ยก็คือต้องรู้ว่าตัวเองรอดหรือเปล่าในเรื่องการเงิน ดังนั้นถ้าเราจะรู้ว่าเรารอดหรือไม่ก็ต้องรู้นะคะว่าเงินที่เข้ากระเป๋าเรามาเนี่ยในแต่ละเดือนมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มันออกจากกระเป๋าเราไปเท่าไหร่กันแน่ ถ้าเราคิดตัวเลขกลมๆหลายคนก็จะบอกว่าน่าจะพอๆกันบวกลบ 10-20% แต่ในความเป็นจริงนะคะเราคิดไว้อยู่ในหัวเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่ค่ะเลยอยากชวนให้ New Gen ทุกคนเนี่ยนะคะมาทำการบันทึกรายรับรายจ่ายกัน แล้วก็แอปหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือ Happy Money นะคะซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะไปโหลดได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าคลิกเข้าไปแล้วนะคะจะเห็นว่ามีหลายส่วนที่เราทำได้ค่ะอย่างเช่นเข้ามาหน้าแรกนะคะก็จะเห็นเลยว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยทำได้หลายอย่างทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคำนวณตั้งเตือนรายรับรายจ่ายตั้งงบประมาณนะคะแล้วก็มีเรื่องความรู้ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถต่อยอดได้แต่ว่าอย่างที่บอกไว้ว่าสิ่งที่อยากให้ทุกคนลองทำก่อนก็คือการจัดการรายรับรายจ่ายตรงกลางด้านล่างเลยนะคะคลิกเข้าไปนะคะเราก็จะเห็นเลยว่าเราสามารถ create ได้ค่ะว่าเราจะใส่รายรับของเราไปเนี่ยนะคะมากน้อยแค่ไหนจากหมวดอะไรบ้างที่สำคัญนะคะถ้าใครมีหลายอาชีพนะคะก็สามารถใส่ข้อมูลเข้าไปได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าเนี่ยแหละค่ะเราจะสามารถคลิกได้เลยว่าเป็นรายได้จากเงินเดือนจากค่าจ้างค่าล่วงเวลาโบนัสค่าคอมมิชชั่นหรือว่ามาจากการให้เงินทำงานทั้งดอกเบี้ยเงินปันผลค่าเช่าแบบนี้เป็นต้นเพราะจริงๆแล้วรายได้แต่ละส่วนเนี่ยก็จะทำให้เรารู้นะคะว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเราเลิกทำงานแล้วเราจะพึ่งพารายได้จากการให้เงินทำงานหรือว่า passive income ได้หรือเปล่าเป็นต้นการแบ่งแบบนี้ก็จะช่วยเราได้ด้วยนะคะในส่วนของรายจ่ายก็เหมือนกันนะคะพอคลิกส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยเราก็ไปเลือกหมวดหมู่ได้นะคะว่าเป็นค่าอาหารค่าเดินทางเสริมสวยรักษาพยาบาลค่าใช้จ่ายของพ่อแม่ของบุตรหรือว่าใช้ชำระหนี้หรือว่าค่าใช้จ่ายด้านภาษีหรือบางครั้งเนี่ยเราก็มีค่าใช้จ่ายคงที่ที่เราต้องใช้นะคะทั้งค่าบ้านค่ารถนะคะหรือแม้แต่ค่าสินเชื่อที่เราต้องผ่อนเป็นต้นและค่าใช้จ่ายด้านการลงทุนด้วยเห็นไหมคะว่ามันจะมีการแบ่งหมวดหมู่ที่ชัดเจนนะคะทำให้พอเราดูผลสรุปแล้วก็จะรู้ว่าเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยเราใช้ไปกับอะไรบ้างมากน้อยแค่ไหนค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังสามารถที่จะจัดการสินทรัพย์หนี้สินได้ด้วยนะคะฝั่งซ้ายมือด้านล่างตรงนี้นะคะปกติแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยรู้หรอกค่ะว่าเรารวยขึ้นหรือว่าเราจนลงในแต่ละเดือนในแต่ละปีนะคะสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่เราควรทำก็คือควรรวบรวมสินทรัพย์แล้วก็หนี้สินที่เรามีให้เรารู้ว่าเราในปีนี้เนี่ยดีขึ้นรวยขึ้นหรือว่าจนลงแย่ลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วบ้างนะคะซึ่งส่วนนี้เองก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถจัดการสินทรัพย์หนี้สินได้แล้วก็กดบวกเข้าไปเหมือนกันเลยนะคะกดเพิ่มสินทรัพย์ไปแล้วก็ไปเลือกหมวดหมู่ว่าเป็นสินทรัพย์ประเภทไหนเป็นเงินสดหรือเปล่าหรือว่าเป็นหุ้นเป็นกองทุนรวมหรือแม้แต่เป็นอสังหาริมทรัพย์ก็ใส่เข้าไปได้เช่นกันนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะว่าเราไม่ได้มีแต่สินทรัพย์เรามีหนี้สินด้วยแล้วก็ควรจะใส่ไปเช่นกันนะคะหนี้สินของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็เป็นหนี้บัตรเครดิตบางคนเป็นหนี้บ้านหนี้รถหนี้กยศ.
ใส่เข้าไปปุ๊บนะคะเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าสุทธิแล้วความมั่งคั่งของเราสินทรัพย์ลบหนี้สินเป็นเท่าไหร่กันแน่หลังจากเราเนี่ยรู้แล้วนะคะว่าสุขภาพการเงินของตัวเองเป็นอย่างไรพอมีเป้าหมายการเงินที่ชัดเจนแล้วนะคะหรือบางครั้งเนี่ยเราสามารถคำนวณได้แล้วว่าเราอยากจะใช้เงินหลังเกษียณเท่าไหร่นะคะจริงๆเมื่อสักครู่เฟิร์นก็เลยแอบถามน้องๆนะคะที่เป็น New Gen อยู่ตรงนี้เนี่ยว่าน่าจะใช้ประมาณเท่าไหร่น้องบอกว่าน่าจะประมาณสัก10ล้านบาททีนี้ก็เลยอยากจะรู้ค่ะว่าแล้วถ้าเราอยากมี10ล้านบาทต้องทำอย่างไรแอปพลิเคชันที่2นะคะที่อยากจะชวนมาลองใช้กันก็คือ Easy Calculators นะคะซึ่งถ้าเราลอง search ดูเนี่ยก็จะเป็น E แล้วก็ตัว Z นะคะซึ่งแอปพลิเคชันนี้หลายคนก็น่าจะเคยคุ้นและพอเราเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะหน้าตาของแอปพลิเคชันนี้มีส่วนให้คำนวณเยอะมากเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะใช้หลายด้านก็ได้ลองไปเล่นดูไม่ว่าจะเป็น compound interest หรือว่าตัว retirement นะคะซึ่งวันนี้อยากจะชวนทุกคนลองวางแผนที่ไกลหน่อยเพราะว่า New Gen วันนี้อาจจะยังไม่ค่อยคิดถึงเรื่องเกษียณแต่รู้หรือเปล่าว่าถ้าเราเริ่มต้นวันนี้เราจะไม่เหนื่อยมากค่ะทำไมถึงเป็นแบบนั้นลองเข้าไปที่ฟังก์ชัน retirement ดูนะคะพอคลิกเข้าไปนะคะก็เลือกไปที่ retirement planner ค่ะหลังจากนั้นก็กดไปที่ set goal for retirement เดี๋ยวเรามาตั้งเป้าหมายเกษียณไปนะคะโดยปกติแล้วนะคะถ้าเราอยากจะมีเงินเกษียณสบายสัก10ล้านบาทนี่คิดเร็วๆนะคะแล้วเราก็คิดว่าเราเนี่ยจะหาผลตอบแทนจากการลงทุนได้เฉลี่ยประมาณสัก 7% ต่อปีละกันเพราะว่า 7% เนี่ยก็คือการลงทุนในตลาดหุ้น global equity หรือว่าหุ้นโลกที่เราเคยคุยกันมานะคะและเราตั้งใจเกษียณตอนอายุสักประมาณ60ปีถ้าเป็นแบบนั้นมาดูกันนะคะว่าเราต้องเก็บเงินมากน้อยแค่ไหนค่ะคำตอบอยู่ด้านล่างนะคะกราฟด้านล่างกำลังบอกเราว่าในวันที่เราอายุ 25 30 35 40 แล้วก็ 45 ไปจนถึง 55 ปีเนี่ยนะคะถ้าเราเริ่มเก็บเงินวันนั้นเราจะต้องเก็บเดือนละเท่าไหร่เพื่อถึงเป้าหมาย 10 ล้านบาทเห็นไหมคะว่ายิ่งเราเป็น New Gen ยิ่งได้เปรียบค่ะเพราะว่าถ้าเราอายุ 25 ปีเก็บแค่เดือนละ 5,552 บาทค่ะแล้วก็ไปลงทุนหาผลตอบแทนให้ได้ราว 7% ต่อปีหลายคนบอกว่ามาจากไหนเราเคยคุยกันไป episode ก่อนไปไล่ดูได้นะคะซึ่งทำแบบนั้นไปเรื่อยๆพออายุ 60 นะคะเราจะมีเงิน 10 ล้านบาทได้ไม่ยากค่ะแต่ถ้า New Gen ประมาทนะเดี๋ยวรอก่อนละกันตอนนี้ชีวิตมันต้องใช้ของมันต้องมีแล้วก็ไม่มีเงินเก็บเนี่ยนะคะค่อยไปเก็บตอนอายุ 35 ปีเราอาจจะต้องใช้เงินเพิ่มขึ้นถึง 2 เท่าเลยนะคะเป็น 12,345 บาทเพื่อให้ได้เป้าหมาย 10 ล้านในวัยเกษียณแต่ถ้าใครบอกว่าตอนนี้ไม่ใช่ New Gen และอายุเริ่มเยอะขึ้นแล้วแต่เพิ่งมาเริ่มเนี่ยทำได้ไหมทำได้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะไปเริ่มตอน 45 ปีค่ะต้องใช้เงินมากถึง 21,550 บาทนะคะเพื่อลงทุนหาผลตอบแทน 7% ถึงจะได้ 10 ล้านบาทในวัยเกษียณแต่ถ้ายิ่งประมาทนะแล้วก็รอให้ตัวเองเนี่ยไม่สามารถใช้คำว่า New Gen ได้แล้วคือไปรอตอนอายุ 55 ปีนะคะเห็นไหมคะว่าแท่งนี้โดดขึ้นไปเลยเพราะเราเนี่ยจะต้องเก็บเงินเพื่อลงทุนถึงเดือนละ 140,000 บาทค่ะเพื่อให้ได้ 10 ล้านบาทในวัยเกษียณนั่นเป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมเราถึงชวน New Gen เนี่ยมันเริ่มเก็บเงินตั้งแต่วันนี้แต่ถ้าใครบอกว่า 5,000 ไม่ไหวไม่เป็นไรนะคะ500 บาท 50 บาทก็ยังดีอย่างน้อยขอแค่ให้ได้เริ่มเพราะว่ายังไงเนี่ยเราทำงานไปเราเก่งขึ้นมีความสามารถมากขึ้นเราก็จะมีรายได้มากขึ้นแล้วก็น่าจะหาเงินมาลงทุนได้เพิ่มขึ้นในอนาคตนั่นเองค่ะ จับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor